สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น พี โอ เค ฝั่งสีขาวครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด พบกับฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับในกระดานนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวจะใช้ม้าโยงขวา ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าเทียมนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ เหมือนจะใช้กลยุทธ์เม็ดซ้ายเหมือนกัน ดังนั้นเชิญรับชมการบุกนะครับ สีขาวเดินเบี้ยหน้าขุน สีแดงเดินเบี้ยข้างครับ สีขาวเอาโคนขึ้น สีแดงเอาเรือหุบมาหนึ่งช่อง สีขาวจึงใช้เม็ดครับ เดินลอดช่องเข้ามา สีแดงเอาเบี้ยทิ่มไล่ สีขาวถอยเม็ดกลับ ส่วนสีแดงปูสามเบี้ยริมกระดาน สีขาวจึงทิ่มเบี้ยริมสกัดครับ สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวถอยม้ากลับไปด้านหลัง สีแดงเอาโคนขึ้น สีขาวขยับขุนครับ ฝั่งสีแดงก็เอาขุนขึ้นมาเช่นกัน สีขาวขยายม้าไปทางซ้ายครับ ส่วนฝั่งสีแดงเอาเรือมากดม้า สีขาวก็เอาเรือมารับไว้ที่หลังม้าครับ สีแดงจึงเดินโคนขึ้นไป สีขาวนะครับ ถอยม้าอีกครั้ง ส่วนสีแดงขยายม้าไปที่ปีกขวา สีขาวทิ่มเบี้ยลงมาครับ สีแดงใช้เบี้ยกินตัด สีขาวกินในออกนอก จากนั้นสีแดงกินจากเบี้ยนอกเข้าเบี้ยในทางปีกซ้ายอีกทีหนึ่ง สีขาวครับจึงใช้ม้ากินเบี้ย ส่วนสีแดงมีที่ให้ม้ายืนครับ จึงเอาม้าขึ้นไปยืนตรงแท่นหมาก สีขาวเอาม้าขึ้นมาเช่นกัน แต่สีแดงเอาเรือมาผูกโคน สีขาวจึงหุบเรือหนึ่งช่อง ส่วนสีแดงเอาม้าหนี สีขาวครับจึงเอาม้ากินเบี้ย ส่วนสีแดงเอาม้าถอยกลับมากิน จากนั้นสีขาวครับใช้เบี้ยกินเบี้ยเพื่อมาไล่ม้า ม้าสีแดงครับผมทำการกินเบี้ยตัวนี้ซะ ม้าขาวจึงกินแลก จากนั้นสีแดงใช้โคนกินม้าตัวนี้ครับ สีขาวจึงคิดจะเอาเม็ดแลกโคนครับ จึงเดินเม็ดออกไป สีแดงครับเดินตรงๆกินเบี้ยคว่ำ สีขาวครับเดินเรือมาจับเบี้ย ส่วนฝั่งสีแดงยก ทำท่าเหมือนจะซ้อนเรือนะครับ สีขาวกินเบี้ยครับ สีแดงถอยโคนไล่เรือ เรือนะครับผมตัดสินใจแลกกับม้าไปอีกตัว แต่สีแดงครับใช้เรือกินโคนไปลุกก่อนหนึ่งครั้ง จากนั้นครับสีขาวต้องจับขุนหลบลงด้านล่าง สีแดงจึงกินเรือคืน จากนั้นสีขาวใช้เรือจับโคน โคนสีแดงพัฒนาขึ้นไป สีขาวจึงเอาเรือมาตีลุกขุนสีแดงครับ สีแดงถอยลง จากนั้นสีขาวเดินเบี้ยและสีแดงทิ่มโคนเข้าไปครับ สีขาวยังคงเดินเบี้ยริมต่อไป สีแดงครับเอาเรือเข้ามาผูกเรือไว้ก่อน สีขาวเห็นแต้มลุกจนจึงเอาเรือลงไปขวาง สีแดงยืดไปด้านขวา สีขาวนะครับผมทิ่มเบี้ยไปหงาย สีแดงครับไม่กินเอาเรือลงมาผูก สีขาวขยับขุนหลบครับ ส่วนสีแดงพัฒนาโคนเข้าไปยึดพื้นที่ สีขาวครับเดินเบี้ยหงายกลับเข้ากลุ่ม ฝั่งสีแดงเดินโคนเข้าไป สีขาวเดินเบี้ยหงายอีกครั้ง ส่วนสีแดงเอาโคนไปอยู่หน้าขุน สีขาวขยับขุนหลบ ฝั่งสีแดงเอาเรือตีลุก สีขาวเอาขุนหลบเข้าด้านใน สีแดงตีลุกแซะออกมา ขุนขาวครับขยับเดินออกมา สีแดงเอาเรือมาตีลุกซ้ำอีกทีหนึ่ง สีขาวครับบังคับเดินหลบอีกหนึ่งช่อง และสีแดงปิดลุกจนด้วยโคนครับ